จ๊ะเอ๋อุ๊ย ตัวอะไรอ่ะ Oh my god นี่มัน Hello Kitty Oh my god สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง EBIrd Z กันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็ไม่นึกว่าจะมี collab นี้มานะจ๊ะทุกคนก็เป็น collab Hello Kitty นั่นเอง Oh my god ก็คือ รู้สึกว่า มัน มันเป็นอะไรที่ฮะแกจะมา collab กันจริงๆเหรอ Oh my god แล้วมันก็มาจริงๆกับทุกคนกับ skin เอมมานั่นเองนะจ๊ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ขอมารีวิวพร้อมกับประดับม่วงที่เป็นประดับแรงของนางที่เป็นเอฟเฟกต์สีชมพูชมพูที่เข้ากับ skin เลยแล้วกันเนาะโอเคจ้าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า skin ในเกมนี้กับประดับเนี่ยจะเป็นยังไงกันนะจ๊ะทุกคนเอาล่ะ let's go มาค่ะ map สวนสนุกทานแสงจันทร์
เกือบ สถานีสอง ไปให้แล้ว
เอาละเดี๋ยวเราไปหาเครื่องกันเครื่องอยู่ตรงนี้ แต่ว่า เห็นเก้าอี้ตรงนั้นมันหิวขอกินแบบหนึ่ง
อีกา
โอ้โหนะคะ เจออีกา นะคะ เพื่อนโดนแล้วเรียบร้อยแล้วนะเก๋โดนไปแล้ว
แต่กูยังปั่นอยู่แต่ฮันอยู่ไหนไม่รู้ โอเคฮันอยู่ในบ้านมันมาหากูแล้ว
นะคะ เก๋น่าจะโดนไล่นะทุกคนอะไรพูดไล่กับฉันนะจริงด้วยเรียบร้อย อ้าว อะไรคือพูดอะไรคือตอนแรกจะไล่ลักกี้กายเหรอเราไม่เอาคือ คืออะไรเอ่ย เอาแล้วโดนแล้วค่ะ ตัวตึงโดนแล้วนั่งรถไฟแงน ซิ่งมาแล้วเรียบร้อย เอาแล้วเอาแล้วส่งกามาหาฉันคือ เอาปิดไฟสถานีด้วยเหรอ
ปิดแล้ว
โอ้โหนี่ไงมานั่งสถานีสามแต่ประเด็นคือกามันอยู่กับฉันค่ะมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วมันจะเอากูไหมมันเอากูไหม มันไม่เอาเป้าหมายมันชัดเจนมันเดินไปแล้วมันอยากได้น้องเก๋ก็เอาละค่ะ ศึก ศึกว่าใครเปิดวาร์ปใหญ่ทันก่อนเอาแล้วนั่น เอาแล้วเข้าวาร์ปตาม เดินมาแล้วนะครับโอ้โห ซ่อมเก้าอี้ไหมยังไม่ซ่อม อืมเอาละ เกิดการวนกันเรียบร้อยบิงยัดช่ำ คิดดับสิ้นอสูรค่ะ
บอกว่าตรงนี้ไม่ใช่ห้องวีนะ
และก็ จะเอพบเจอกับเก้าอี้ที่พังนะจ๊ะเขาจะทำยังไงเขาจะซ่อม ว้าย
อุ้ยอุ้ย
ขอพังหน่อย
อีกนิดเดียวจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วจะ
อีกุโลงโอ้ยก้อนแรงมากเอาแล้ว
จะหลุดแล้ว
ซ่อมแล้วหมอมีคังมาแล้วครับโอ้โหแพ้สนามเอาแล้วจะหลุดหรือไม่หลุดหรือไม่หลุดหรือไม่ไม่หลุด
หลุดหน้าเก้าอี้เอาเอาหาพ่อมึงสิ
แรงมากไม่หลุด มนะคะถือว่าการเสียสละของฉันนั้น แอบศูนย์เปล่าไม่แอบแอบศูนย์เปล่าเลยค่ะ เอาแล้วคุณหมอคะคุณหมอดับสิ้นอสูรตามไปที่เรียบร้อยกูเข้าวาร์ปแล้วกูเข้าวาร์ปแล้วกูไม่อยู่แล้วไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วกูไม่อยู่แล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ลักกี้
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว ไม่กอดเอาแล้วเกิดการฮิวกันเกิดขึ้นอีฝันร้ายมาแล้วอีฝันร้ายมาแล้วไม่กอดมันมันจะมาไล่ฉัน มันจะมาไล่ฉัน อ่ะมันจะมาไล่ฉัน อะไรอะ อะไรอะ ว้ายอะไรอะไร แกอย่ามานะ แกคิดว่าแกจะทำแบบนี้แล้วแกจะชนฉันได้เหรอ แต่ โอเค อืมนะคะ เสื้อก็ได้ว่าชนโดน เฮ้อ ฉันต้องนั่งอีกแล้ว my god อีกแล้วเท่ากับ มาละ มาละ ชายหนุ่มผู้มาพร้อมกับความโชคดีขอถอขอกินเก้าอี้แป๊บนึงนะพี่ อ่ะพี่อยู่เลย เออ นะคะ แล้วพี่จะไปไหนก็แล้วแต่พี่เลย นะคะหนูจะไปกินเก้าอี้ต่อค่ะเป็นปวก ขอบคุณค่ะ วายเกิดการ teleport เกิดขึ้น เครื่องครบไหมเครื่องครบหรือเปล่าไม่ครบ ไม่ก็เครื่องสะพานเหมือนจะ เครื่องสะพานเป็นคนปั่นละ มันจบมันปั่นรับจบรับจบ คำถามคือเก้าอี้แถวนี้พังหมดยังวะเหลือเก้าอี้ตรงนู้นอ่ะ ก็อยากไปกินอยู่นะ แต่เครื่องก็คุณก็ก็สำคัญเหมือนกันไปปั่นก็ได้ เอาละเดี๋ยววิ่งไปปั่นก่อน วันนี้ ฉันจะได้กลับบ้านไหม เต้นโชว์เต้นโชว์ เอาแล้วลักกี้กวยตายตามไปแล้วนะคะ ตรงนี้มีเก้าอี้ไหม
หมอเองได้
ตรงนี้ไม่มีเก้าอี้เออนึกว่ามีจะมาช่วยถอนให้ ปั่นก่อน เอาให้รอดก่อน แล้วค่อยอยากจะไป เป็นหน่วยกู้ภัยให้เพื่อนๆ เอาเครื่องให้มันได้ก่อนค่ะ ถ้าเครื่องไม่ปั่นแล้วใครจะรอด เอาแล้วเกิดการช่วยเหลือกัน Friendship is magic เวอร์ เครื่องสุดท้ายเดี๋ยวรอส่งเปอร์เซ็นต์แป๊บหนึ่งนี่สี่สิบเก้านะคุณ oh my god มันจะกามาหาไหมอะ ลักกี้มาช่วยปั่นหน่อย
ไม่การอยู่นี่การอยู่กับกูการอยู่กับกู
คะ มันจะกามาหาไหมไม่นอมาเนาะ กำลังวุ่นวายตรงนั้นอยู่แต่มันส่งกามาแน่เลยอะ มาถอนเก้าอี้ก่อน กินเก้าอี้ก่อนนี่เจอกูงำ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 แล้วคอยขาเก้าอี้พัง ว้ายอะไรเก๋มาโอ้ my god เอาแล้ว Friendship is magic ของจริง ไปเลย โอ้ my god นะคะ ตั้งใจถอดรหัส เผื่อเพื่อนจะไปเปิดประตูให้ แต่เราเรากินเก้าอี้ต่อ จกไส้จกเก้าอี้นะคะ เพื่อนติ๊กถูก เพื่อนติ๊กถูก วายให้ยกนิ้วให้ด้วยนะคะ วี
ว้าย
โอเค ว้าย เอาเอาเอาอะไรอะ โอ้ my god จะต้องเปิดประตู เพื่อนเธอต้องล่าออกไปนะ ฉันจะเปิดประตู กลัวมันกลัวมันน่าจะนั่นไงกูว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว มันเอาจริง มันเอาจริง อ้าวอีนี่มันพุ่งได้หลายรอบเกินอ่ะโอ้ยฉันโดนเลย แต่ก็อีตรงนี้พังนะทุกคน พังแล้ว ฉันนั่งนาน ฉันนั่งนาน ฉันนั่งนานขึ้น ฉันนั่งนานขึ้น มันส่งกาไปหาโอ้ my god
เป็นเฟสท้ายหรือ เป็นเฟสท้ายหรือเปล่า
god ฉันยังไม่ตาย ฉันจะนั่งยื้อเพื่อนๆ โอ้ my god นะคะ เอาแล้ว มันกำลังจ้อง จ้อง วาร์ป tele โอ้ my god เอาแล้ว มีคนคนหนึ่งกำลังวิ่งมาเป็นสกอยเหมือนโอ้ my god นั่นมันพี่ลักกี้ เอาแล้ว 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 มาแล้ว เออ เออ ช่วย ขอถอนเก้าอี้ก่อน ถอน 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 งำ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 เออ เออ เก๋กำลังจะเสกวาร์ปนะทุกคน เอาละ เอาละ ทีนี้ต้องได้ออกแน่นอนค่ะ เอาแล้ว นาทีชีวิต โอ้ my god นี่นะคะ ยกนิ้วยกนิ้ว โอ้ my god อ่าเรียบร้อยบิงใส่คุณหมอค่ะ มีคังซูมิกิซูคิด ขอเสกโลดูอยู่ต่างนะว้ายสอด feel ฉันมากเลยอ่ะมีคนนั่งบัลลังก์นะคะ โชว์ความตัวมัมเป็นกระเทยอย่างนั้น แต่มัน tele มา มึงไม่กอดออกครับเพื่อน จะไปละ จบไม่กอดชนะเลิศ โอ้ my god บอกได้เลยว่าเป็น skin ที่สวยมากทุกคน คือมันแบบ แล้วมันเข้ากับประดับได้คือแบบชมพูกับชมพูอะเนาะ มันก็แบบเลิศมาก จริงๆมีอีก skin ที่อยากรีวิวคู่กับประดับเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าถ้ายอดไลค์เยอะเดี๋ยวก็จะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะจ๊ะ เอาล่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะจ๊ะ ไว้เจอกันจ้า